อ่าสวัสดีครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วกับ Master Gamer ที วี นะครับผมก็วันนี้ มันได้กลับมาอีกครั้งนะครับ สักทองนะอืม ไม่มีความมั่นใจเลยว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ในเรท ราคา หกพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ มีงบแค่นี้จริงๆนะ <laughs> ก็ มาลองสุ่มดูนะครับ ถ้า ถ้ามันได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละ เกลือรอรอบต่อไปนะครับก็ อย่าพูดเยอะครับ เอาเลย ได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพราะว่าคนอื่นมันหมดเยอะอะ ดูดิ อือหือ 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 หินเยอะแล้ว ไม่ต้องมาก็ได้หินนะเออ กูอยากได้พิมพ์ อยากได้พิมพ์ครับ อยากได้พิมพ์ครับ เอื้อ โคตรเหี้ย ดูมันดิ โอ้โห อืม ช่องเดียวมันก็ยังออกเนาะ ไอ้สามช่องนั้นไม่ออก บ้าบอ หนึ่ง หนึ่ง ได้เดียว โอเค ได้เดียวละ หวังอีกสอง หวังอีกสอง อีกสองครับ อีกสอง ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ดึง เฮ้ยสอง เชี่ย อีกอ่ะ <laughs> อีกอันดิ อีกอันดิ ขอละ อีกอันเถอะ อีกอันเดียว อีกอันเดียวเถอะ สองอันแล้ว อีกอันเดียว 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 ขอเถอะ ขอเถอะ ชี้ อันเดียวเอง มาเถอะ มาเถอะ มา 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 หมดไปกี่เพชรแล้วเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้นับ อืม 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 <laughs> ใช่วะเนี่ยเหี้ย มาเถอะ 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 ไม่ เอาเข้าไป อืม <laughs> มาเถอะลูกพี่ มาเถอะ มาเถอะ มา มา <laughs> อืม น้ำตาจีไหล อืม มาสร้างห้องเยอะแล้วนะ เจ็ดสิบกว่าใบแล้วนะ ไม่หยุดแล้วไม่หยุดแล้ว หินมาอีกแล้ว หินเยอะแล้วสี่สิบกว่าก้อนแล้วเหี้ย มาเถอะอีกสักอันอีกสักอันเถอะ หินอีกแล้วเฮ้ยเชี่ยมาแล้ว อ่าเอ้ย ได้สักที ก็หมดไปเท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้ ก็หมด หมดเท่าไหร่วะ <laughs> จำไม่ได้ เมื่อกี้เติมมา เจ็ด มาแล้วมาแล้วเชี่ยมาแล้ว มาเลยครับมาเลยครับ เปิดไปเลย โอเคแล้วเราไปใส่ โอ้ยไม่คิดว่าจะได้นี่ นี่ อย่างจ้าบ นี่แต่ไม่ใส่หรอกอันนี้ อันนี้ก็ ไม่ใส่เหมือนกัน นี่ไฮไลท์ก็คือเสื้อนะครับผม นี่เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่สุดยอด รองเท้าก็งั้นๆแหละ ดีก็แค่สักทองนะครับผมอันนี้
Time to slice and dice.
มีไว้แอคเลยเฮ้ยนี่สุดยอด โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บนึง ผมเสียไปเท่าไหร่วะ แป๊บนะฮะแป๊บนะแป๊บนะ แล้วก็ที่จะอัพสกาดีไหมเนาะ ดูกัน สกาเออไม่ใช่อันนี้พี่ สกาขาดหินอยู่ สามร้อย หกสิบหก อืม เมื่อกี้เติมไปเท่าไหร่เนาะ อ๋อ จาก หกพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะครับเหลือ สามพันแปดร้อยสิบสาม ก็ก็ได้อยู่นะประมาณ เท่าไหร่วะ สามพัน สามพันกว่าเพชรนะครับสองพัน สองพันกว่าเพชรเนาะ ก็ มาอัพสกาต่อแล้วกัน เหลือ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 ก็จัดไป อัพสกาต่อ <laughs> อืมมาเมกาโลดอน เมกาโลดอ ซื้อมาก่อน กี่กล่องดี ซื้อมาสัก สี่สิบกล่องก็แล้วกัน เกินไหมวะ โอเคสี่สิบกล่องนะครับก็ เปิด เปิดเลย ในละกล่องวันนี้กล่อง เปิดไปเลย ปึ้ม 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 ปึ้ อืม อืม โอเค เหลือกี่อันเนี่ย อันนี้ก็ยาวๆนะครับ ต้องใช้คุ้มเนาะ โอ้ย เหลืออีกเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบห้าเอง ร้อยสี่ห้า เปิดคำนวณเลยจ้ะ <coughs> จังหวะนี้ อืม ยาวๆไป ได้หรือเปล่าสกา กล่องนี่มา สกาอัพ สกาอัพ โอเค สามสิบกล่องแล้วเราค่อยไปซื้อที่มันเป็นเพชรเอาเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ถึงอ่ะ น่าจะไม่ถึงอ่ะ น่าจะเหลือนิดเดียว สักประมาณร้อยกว่าอันนะครับ โอ้โห เฮ้ย ร้อย ร้อยเจ็ดเลยเหรอ มา เอาหมดนี้แหละ ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด ขาดอยู่ดีครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มนะครับ นี่ โอเค งั้นเอาให้จบเลย เดี๋ยวไปเติมเพชรเพิ่มนะครับ เอาให้จบไปเลย สกา สกาต้องเวลหกแล้วปะ เฮ้ย อัพได้เฉย เชี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง กูซื้อเกินเหรอวะเนี่ย โอ้โห สภาพ เมื่อกี้มันห้าร้อยแล้ว <laughs> ซื้อมาทำไมเนี่ยตั้งเท่าไหร่ยี่สิบกล่อง ไม่เป็นไรครับ นี่ยะไอ้ยะยะยะนี่หล่อเทไป โอเค หมดตัวนะครับ ก็เติมไป ตกตกตกประมาณพันสี่นะครับ ได้อะไรก่อน <laughs> ได้อะไร เออ ถามแค่เนี้ย ได้อะไรอืมโอเค มา จัดไป แอคหน่อยแอคหน่อย
Time to slice and dice.
ไป แอคโซนกัน <laughs> ไปคนเดียวนี่แหละ
Time to
เฟียวโอ้โหพลาดได้ไงวะ มัน มันจะถึงแล้วเมื่อกี้ แต่เป็นแต่ดันไปสุ่มเพิ่มมาดิประเด็นอ๋อไม่ไหวเลย นิสัยเสียมากเลย ไม่อ่าน โอ้ ไม่ ไม่ดูเลยเมื่อกี้ คือแบบไม่ดูเลย ผู้สาว นี่ แอคไปหนึ่งที ไม่สนใจละ <laughs> อุตส่าห์ไม่สนใจ เสียใจว่ะ นี่อ่ะโอเคแอควันนี้พอละ นะครับ จะลงคลิปไม่ใช่อะไรหรอกเออ พอนะฮะ พลาดว่ะพลาดมากๆเลย เหลือหินเท่าไหร่เหลือหินตั้งเป็นร้อยเจนโด ไม่เป็นไรปล่อยไปนะครับ ก็ มีสกาถือเท่ๆก็โอเค รับได้นะครับ แต่สักเผาไปหน่อยเมื่อกี้ สักเผาไปหน่อยเดี๋ยวจะ นี่ โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณ มากที่ติดตามรับชมกันมานะจ๊ะบ๊ายบาย
Time to slice and dice.
นี่คนแหลม นี่เข้ามาเข้ามา